คือตอนนี้อยู่ญี่ปุ่นใช่ป่ะเราไม่รู้ภาษาเราไม่รู้อะไรของเขาทั้งนั้นก็เลยให้ทุกคนเนี่ยไปเลือกของที่คิดว่าดีหนึ่งอย่างกับเหี้ยหนึ่งอย่างมา
อ่ะ แล้วมาเล่นเกมกัน
แล้วมาเล่นเกมกันโอ้โหเหี้ยอะไรวะเนี่ย
กูนี่ไง
อะไรอะไรอะไร
เฮ้ย
เฮ้ย
เออ
โอ้โหเอางั้นเลยเหรอ
นั่นแหละ
อันนี้
อันนี้เก็บอันนี้ใช่ไหม
โอ้ shit
แม้มีคนสวยเข้ามากี่คน ฉันไม่เคยสน
เอาสวัสดีครับ
เอามา
ต้อนรับเข้าสู่
พอพอ
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ Channel นะฮะ ก็ <laughs> อ่าต่อก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเปิดด้วยมุมมอง
มึงโดนแบนเหรอ
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยว
เซ็นเซอร์เอาเซ็นเซอร์ฝั่งนี้ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ วันนี้เราอยู่เราอยู่ที่ญี่ปุ่น
สวัสดีค่ะ ใช่
เราจะมาทุกให้ทุกคนมาเล่นเกมกัน
เกมอะไร
เดี๋ยวเราค่อยมาบอกให้ทุกคนไปซื้อของกันดีกว่าไป หยิบของมาสองอย่างที่คิดว่าดีอย่างหนึ่งเหี้ยอย่างหนึ่งแล้วจ่ายตังค์ให้น้องหยิบของมาสองอย่างที่คิดว่าดีอย่างหนึ่งเหี้ยอย่างหนึ่ง เล่นเกมกัน
Okay.
อย่าลืมหยิบของมาสองอย่าง
ทำไม
ดีอย่างเหี้ยอย่างอะไรก็ได้ห้ามใช้พื้นแปลภาษาสองคน หยิบของมาคนละสองอย่างที่คิดว่าดีนะที่คิดว่าเหี้ยอย่างไรอย่างละคนละสองอย่าง
ฮะ
เอาไปเล่นเกมกันได้มาแล้วครับส่วนหนึ่งครับนี่สำหรับคนที่คิดว่าของดีกับของแย่สุดที่ ที่ในความคิดเขาคิดกันนะมาเดี๋ยวไปถ่ายวัดกันเลยว่าใครจะดวงดีใครจะดวงซวยได้กินของใครไป เอาเลยมาอ่ะ
เอาเลยเหรอ
กติกาก็คือวันนี้ให้ทุกคนเนี่ยคือตอนนี้เราอยู่ญี่ปุ่นใช่ป่ะเราไม่รู้ภาษาเราไม่รู้อะไรของเขาทั้งนั้น
สรุป อาหารเครื่องดื่มอะไรแปลกตาไปหมด
ก็เลย ถูกต้อง ถูกต้องก็เลยให้ทุกคนเนี่ยไปเลือกของที่คิดว่าดีหนึ่งอย่างกับเหี้ยหนึ่งอย่างมาเออ
อ่ะ แล้วมาเล่นเกมกัน
แล้วมาเล่นเกมกันยื่นให้เพื่อนอย่างนี้อ่ะตัวถือตัวถือนะอันนี้เป็นตัวอย่างอ่ะสมมติพี่ชาติอยู่อย่างนี้ปั๊บพี่ชาติไม่รู้
ยังไงยังไง
อ๋อ
พี่ยิ้มซื้อมาพี่ยิ้มจะถืออย่างนี้
แล้วให้พี่ชาติเลือก
ถ้าพี่ชาติบอกเอาซ้ายเอาขวาสมมติฝั่งนี้เหี้ยพี่ชาติเลือกฝั่งนี้พี่ชาติก็ต้องกินแล้ว
อืม
ต้องกิน
มันคืออะไรเออแล้วก็ต่อคิวไปเรื่อยๆ
แล้วและอีกอันหนึ่งอะ
ฮะ
อีกอันหนึ่งที่ไม่ได้โดนเลือก
ก็ไม่ได้กินไง
เหรอโห
เออ
แล้ว
ถ้าได้ถ้าได้ของดีก็อดกินแย่เลย
ถูก
แล้วถ้าเป็นของแย่
ก็แดกต้องแดก
แล้วแล้วจะเรียงลำดับไงอ่ะ
ก็ไม่บอกเดี๋ยวมายืนเลยเดี๋ยวมายืนเลย
แล้วแต่เลย เพราะแต่ละคนไม่รู้ว่าแต่ละคนซื้ออะไรมา
เดี๋ยวมายืนเลย ใช่แต่ละคนจะไม่รู้ใครซื้ออะไรมาบ้าง
อ่ะเอาเป็นว่าหน้ากระดานเลี้ยงหนึ่งใช่ไหม
หน้า หน้ากระดานเรียงหนึ่ง
อ่ามามามา
แล้วหันหน้าหากัน
Five minutes later.
คนแรกนะคะ ขวาร้ายเขาบอกว่าขวาร้ายซ้ายดี
คนแรก รอขวาร้ายซ้ายดี
เฮ้ยอย่าส่งซิกให้กันสิ
ขวาร้ายซ้ายดี
เฮ้ย
กูจะเอาขวา ขวาร้ายซ้ายดี
เฮ้ย
กูจะเอาขวา
ขวาโอเค
อ้าว
ตรงนี้
ยก
คืออะไร
ขวา เอาไป
ขวามา
คืออะไร
อาจารย์ตัวเอง
ไอ้เหี้ยแต่หน้าตามัน
อันนี้คือ
อันนี้คือดีหรือร้ายเนี่ย
น่าแย่ ตามันร้ายมาก
พี่คิดว่าหน้ามันร้ายใช่ไหม
แต่กูไม่รู้ว่าอะไรอันนี้คือของดีอยู่นี่
เอ้ยของดีคือไม่ได้กินเอาไปกินเองสรุป
โอ้ แซลมอน ชุดปลาดิบ
อันนี้หมด
มาลุ้นกันว่ารสชาติมันจะแย่เหมือนที่พี่ชาติคิดหรือเปล่า
อ่ะ
โอ้โหเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยแต่สีมันน่าเกลียดมากนะ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไหนดิ
ฟักทอง
ฟักทองมั้ง
หมดละฟักทองหมด
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอจะทำยังไงใจมันไม่ฟัง
เฮ้ยฉันเจอตังค์ อร่อยเฮีย
อ้าว
จริงปะเนี่ย
จริง
ผิดคาดเฉย
ไอเนี่ยอันนี้ก็อร่อยนะกูนึกว่าหน้าตามันจะแย่เหมือน
เฮ้ย
มันจะแย่เหมือนหน้าตา
อร่อย สรุปว่าอร่อยใช่ไหม
อร่อยว่ะ
โอเคไป
จริงเหรอ
เฮ้ยรอดว่ะ
ผ่าน กับอร่อย
อร่อย
อืม อร่อย นี่ใช้ปลาหมึกสดกันดีกว่า
เออ
คนต่อไป
คนต่อไปพี่สำราญ
โอ้โห
เหี้ย
ดีหรือร้าย
โอ้โห
อาชูข้างหู
ได้แล้วต้องกินให้หมดด้วย
อ่า
ว่ะ
ชูข้างหูไม่ชาติเลย
จริงๆมาเยินโชว์
โอเค
อ้าว
นี่ส่งซิกด้วยไอ้โอ้โห
พร้อมไหม
ลูกตาแต่ละคนโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
อ้าว
อะไร
โอพี่โอ
อะไร
ขวาร้ายซ้ายดี
เออพี่โอ
เป็นสันนิบาตเหรอ
พี่โอส่งสิกแล้วเรียบร้อย
โอ้โห อันนั้นโอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวตาเป็นอะไรกันเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห เอาเรื่องอ่ะต้องเลือกใช่ไหม
เลือกเลย
คิดว่าดีที่สุด
ยกมือขึ้นมา
อะไรโอ้
ขวา
ขวา
อ่า จัดไป
ส่งให้เขาเลย
Surprise, motherfucker.
ไม่หยิบตาทำไมเนี่ย มึงจะลงซิกูทำไมเนี่ย
พี่อะไรก็ไม่รู้
แล้วก็เสร็จกูอันนี้เสร็จกู
โอ้ยเอาไปแดกเองเลยอะ
เสร็จกู
เปิด
อันเนี้ย
เปิดเลย
มึงรู้ไหมอะไร
ไม่รู้ไง
ไม่รู้ผมไม่รู้นะผมให้กูให้กูทายก่อนไหม
ไม่รู้ เออ
กูว่ามะนาวร้อยเปอร์เซ็นต์แน่เลย
มาดิเดี๋ยวเปิดให้เปิดให้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่ายุ่งดิ
เฮ้ย
นี่รีโมทนี้อ่ะยิ้ม
อย่ายุ่งด้วย
ไม่รู้สั่งเอาเบอร์อะไรมาก็ไม่รู้
ได้เล่าไปแล้วอย่ายุ่ง เฮ้ย
อะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
แดกยากนะมันไม่ใช่ของกินแบบไอ้นี่แน่นอนอ่ะ
มันเหมือนแบบเอาไว้ราดอาหารปะโอ้
ต้องต้องเต็มคำนะ ต้องเต็มคำนะ
หน้าตาคือมันเอาไว้เหมือนว่าเหยาะอาหารนะทุกคน
ต้องเต็มคำนะ
เฮ้ย น้ำมะนาวเปล่า
ไปดูดิ
ไม่รู้เดี๋ยวลองดูก่อน
น้ำเลมอนกินได้ไม่เอาไม่ให้ดูข้างหลังไม่ให้ดู
เออคนหลังคนหลัง
ลอง
เออ
หมดสิทธิ์คนหลังคนหลังเกี่ยวของผม
ลืม
กูนี่เอง
อะไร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 อะ
เฮ้ยมันยังมันยังไม่
อะไร อะไรอะ
โหยหาความรักความเมตตา
ไป
ตอนแรกอันนี้ได้ของแย่
คุณดวงจู
ไป
คนต่อไปนะคะอา
โหนี่โหค่นนี้มันไม่น่าไปให้ละให้ผู้หญิงต่อหลังอ่ะมันซอฟเกินไปหรือเปล่าอะไรอะไร
ใช่ไหม มาน้องบิว
ฝั่งไหน
อันนี้ดีกว่าเหรอ คุณเลือกแล้วนะ
โอเค
อ้าวน้องบิว
ส่งมา อะไร อันนี้บิวคิดว่าดีหรือแย่
แย่
แย่
อ่ะคุณโดนของแย่แต่ไม่รู้ว่าจะแย่หรือเปล่า
แต่จะแย่จริงหรือเปล่ามาดูกันกุ้ยช่ายกุ้ยช่าย อันนี้น่าจะเป็นผักขมอบชีสหรือเปล่าวะ
เฮ้ยอันนี้ของดีนี่
อร่อยหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวดมกลิ่นก่อนนะ
อุ้ยกินเหมือนอะไร
โอ้โห
กินเหมือนอะไร
โอ้เหี้ยจริงด้วย
ดม
คิดว่ามันน่าจะคือวาซาบิ
โอ้โห
เหี้ยอย่างเงี้ยแล้วเอาชิมชิม
กลิ่นฮีนมาก
วิจารณ์เหี้ยอันนี้อีกอันนี้อีกอันคืออะไร
ยำสาหร่าย
อีกอันสาหร่ายของดีอีกอันอดแดกครับเก็บ
พี่ชิมนี่อะไร
ผมว่า
กลิ่นไม่
ผมว่าผัก
คำโตโตขอคำโตโตพี่
กลิ่นมันก็ไม่ได้ให้คำประตูเลย
จริงๆเราต้องกินหมดถาดเลยนะ
ไม่ให้คนอื่นชิมด้วย
ไม่
หนึ่งสอง
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
ฮะ อร่อยปะ
อาหารหมาว่าอยู่มา อาหารแมว
มันอยู่โซนเอา
ไปแล้วหนึ่ง
มันเป็นต้นวาซาบิ
คนต่อไปพี่น้องเล่นกันเองแน่
พี่น้องเล่น
อย่าส่งซิกนะเว้ย
ดีหรือแย่อะซ้ายหรือขวา
แต่ขอชมก่อนขอชมก่อนไอมิวเลือกเก่งมากเมื่อกี้
เลือกได้ดีฆ่าพี่สำราญได้
พี่สำราญอ้วก
พี่สำรานอ้วกอ่ะเออ มาคนต่อไป
เขาอยากให้คิด
ข้างๆหูเฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ยังไม่หมดเอาหนึ่งสองสาม
อ้าวไอ้ อะไรวะ
อ่ะอ่ะ ไม่ใช่อ่ะ
ใช่
อะไรวะเอาใหม่อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
พี่น้องแม่งรู้ใจกันที่หายเลย
สาม
เรียบร้อยเออเอาให้มันกินเลยให้มันกินเลย อ่ะอันนี้
ของดี
อันนี้คิดว่าคือของดีที่สุดใช่ไหมอันนี้คิดว่าคืออะไร
น่าจะแกงยี่เหล็ก
บิวคิดว่าแกงขี้เหล็ก
What?
กูว่าวาซาบิเหมือนเดิมอ่ะพี่ แต่ว่ามันดองเฮียอะไรทักอย่าง
น่าจะแตงกวาหรืออะไรอย่างงี้
ขอชิมอันเฮียดีกว่าอันนี้ไม่ต้องไปสนใจ
อ่ะบิวหยิบกินมาหนึ่งลูก
ไอสัตว์
เหมือนเมื่อกี้เลย คืออะไรอ่ะ คืออะไร
เฮีย
หากวันใดอ่อนแอ ท้อแท้อย่าหวั่นไหว
เฮีย ตาพี่หน่องเอามา
ซ้ายขวา
เลือกเลยนะ
เลือกเลย
เลือกยัง
เลือก
เลือกนะ เลือกนะ
เลือกเลยเอาข้างไหนชูมือชูมือ
พี่หน่อง
ได้นะ
อ่าได้อะไร
ไม่ได้
อันนี้ไม่โกงนะ อันนี้ไม่โกงอันนี้
หมึกล้าปะ
น่าจะหมึกล้า
เเยี่ยมมาก
เฮ้ยแต่ว่าพี่ เขาชอบนะอันเนี้ยอร่อย
เฮ้ยลองวาซาบิไม่เหมือนกันนะ
เหรอ
เออไม่เหมือนหมึกดองแบบบ้านเรา
อ๋อไม่เหมือนกันใช่ไหมเฮ้ยโอ้โหเอางั้นเลยเหรอ
นั่นแหละ
อันนี้จะเก็บ
โอ้
อ่ะ
อันนี้ครับสำหรับเบนซ์ได้หมึกปลาร้าของพี่หน่องครับเลือกข้าวได้แย่นะอันนี้ได้แย่ อันนี้ได้แย่
เอาเลย หนึ่งคำ
กินกับเหล้าอร่อยมาก
เสือกอร่อยอีก
อ้าว เฮ้ย
อร่อยเฉย
ถ้าคิดผิดแสดงว่าอร่อย
เนี่ย
กินได้ใช่ไหม
ไหนไหนไหนขอที่ขอที่ขอที่
อ่าชิมชิมหน่อยดิ
ไม่ไม่ที่จริงอ่ะที่เป็นได้คือของดีรู้เปล่า
เหรอ
จริงเหรอ
ของแย่คืออันนี้
อ้าวเหรอ
อันนี้คือโคเอ่อน่าจะเป็นโคเก้คือมันฝรั่งทอดปกติไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะ
กินได้อร่อย แต่ว่ามันเค็ม
อืม
อันนี้กับแก้ม
กับแก้มของดี
ปลาร้าหมึกล้า
อ่ะมอบให้พี่สำราญเลยทั้งนั้น
อ่ะมอบ
เอ้ยพี่สำราญลองดิว่าพี่สำราญใช่ไหม
หมึกล้า
ใช่ปะ
ปลาร้านะ
อืม
นะ
ได้ปะ
คล้ายๆ
อ่ะถ้าใครที่ชอบคลิปดีๆอย่างนี้นะ
ไปดูคล้าย
ยัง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 
ครับอย่าลืมกด
ลองคนสุดท้าย
จะรีบไปไหนจะรีบไปไหน
ครับเลือกยัง
เรื่องอะไรด้านขวา
ขวา
ขวา
ขวาใคร
เฮ้ย
เนี่ย
มองเห็นได้เหรอวะ
เอาจริงอะพี่เอาจริงอะ
อืม
เพชรดีกี่
จับมาเลย
ดูโชว์โชว์ให้คนดู
เพชรดีกี
อะไรไม่รู้ด้วย
มันแลไม่น่ากินทั้งสองฝั่งอะของตัว
สีทองคือดีที่สุดอะ
ดกเลยพี่
ของอากิโนะชัง
เดี๋ยวจะเอานี้
อันนี้ดีกว่าวะ
เฮ้ยมันเลือกอันนั้นแล้ว
อากิโนะจัง
อากิโนะ
อ้าว ลองสิอากิโนะ
อากิโนะจังคือเฮียอะไรวะ
เหี้ยอะไรเหม็นที่นอน เปิดค่อยๆเปิดอะระเบิดเปล่า
เออ
ค่อยเปิดให้
อะไรอะ อะไรอะ
ปลาป๋อง
โอ้ยเฮียโอ้ยไม่ไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อย่าหกนะอย่าหกนะกินเป็นไง
ชิบให้กลิ่นเฮียมาก
เฮ้ยเหมือนปลากระป๋องว่ะ
ปลากระป๋องหรือเปล่า
เฮ้ยปลาซาดีน
เฮ้ยปลาดิบ
กลิ่นคือเฮียมาก
อืม
หืมสัตว์ปลาร้าปลาร้าอัดกระป๋องปะ
กลิ่นกลิ่นปลาร้าเลยอ่ะ
โอ้
ไม่ดีไม่ดีเลย
ไม่ดีเลยเหรอ
คืออะไรอ่ะคืออะไร
ไม่ดีปลาร้า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่ดีเลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ดีเลยเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยไม่ดีจริงๆอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ดีเลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ดี
นี่ไม่ดี
เฮ้ยไม่ดีเลยเหรอ
ไม่ดี
ไม่ดีเลย
อยากชิมเลยใช่ไหม
มีข้าวเปล่าอ่ะ
โอ้โห
ไอสัตว์ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอันนี้คือพี่ยิ้มคิดว่าดี
อร่อย
จริงป่ะ
เป็นคล้ายๆเหมือนกับ
ปลาหวานบ้านเราป่ะ
ปลากระป๋องแบบหวานอะ
เหรอ
ที่มันมีพริกบ้างมีพริกใช่ไหม
อืม
ไม่ไม่ไม่อันนี้คือซอสหวานเลยลอง
แต่อันนี้
เหรอ
ชิมดู
หรอ
เอาละวะเอาละวะ
เหมือนกับทูน่าอยู่ในซอสหวาน
เฮ้ยอันนี้เป็นทูน่าใช่ใช่
ระวังมันเก็บอาการนะ
เออตัวนี้แม่งเก่งไม่เกี่ยวกัน อืม
ไอสัตว์อร่อยเฉยเลยเฮ้ยตัว
อร่อย
คือของดี
อร่อยเฉยเลยเหรอ
เฮ้ยกลิ่น
เฮ้ย ระวังไอ้ยิ้มเก็บอาการนะ
กลิ่นกลิ่นไม่น่าเกลียดกลิ่นเหมือน
ระวังไอ้ยิ้มเก็บอาการนะ
กินน้ำแล้วนะ
กลิ่นเหมือนอาหารแมว
ยังไม่ยังไม่กลืนเลยนะ
เดี๋ยวอันนี้ อันนี้มันปลาดอง
อ่ะลองเลยแล้วกัน
อันนี้ปลาดอง
แกะเลยอยากรู้
อันนี้ปลาดองอันนี้อร่อย
อุ้ยไอ้ยิ้มไอ้เหี้ย
อร่อย
อีอันเนี้ย
อันนี้อร่อย
กูว่าเลวร้ายพอๆกับไอ้เอ้ยไม่ใช่เว้ยมันเป็นไอ้นี่ปลาสโมก
เฮ้ย
ดองในน้ำมันพืช
อยากให้ข้าวเปล่าเลยอ่ะ
จริงเหรอ
อร่อยเฉยเลย
อันนี้อร่อยจริงว่ะ
ชาติ
โอ้ยที่อันนี้หอมสัตว์
จริงอ่ะ
มันเป็นปลาสโมกกับปลาแห้งอ่ะดองดองน้ำมั้นพืชอ่ะ
โอ นี่ก็ดี
เอาดีทั้งคู่เลยงั้น
เฮ้ยลองชิมลองชิม
เออ
เอาลอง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 คนสุดท้ายแล้วหมดแล้ว
อันนี้อร่อยกินข้าวอ่ะ
เฮ้ยอันนี้อร่อย
ใครมาญี่ปุ่นก็นี่
เฮ้ยตะตะเกียบดีกว่าเดี๋ยวหก
หาซื้อมากินได้นะทุกคนเนี่ยพี่ยิ้มบอก
Okay.
ทุกคนบอกอร่อย
อันนี้เป็นตัวนี่ว่า
เอาพี่ยกตัวเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไม
เนี่ยฝั่งนี้ลอง
ซบเลยซบเลย
เดี๋ยวทีนี้หมดครับ
พี่ชาเป็นคนเปิดประเด็น
อุ้ย
เฮ้ย
อร่อยกว่าอ่ะ
เป็นปลาสโมกไง
จริงอ่ะ
อืม
อืม
กลิ่นควัน
ควัน
อืมกลิ่นเปิดกระป๋องมาตอนแรกกลิ่นควันมันอวนมาก
อืม มีกลิ่นควันด้วย
ไอ้เฮ้อ
มึงเรื่องของดีอ่ะ
กูนึกว่ามันจะต้องแย่สุด
โอ้
หน้าตามันปลาร้าจัด
อันนี้หอม
อืม
ข้าวสวยร้อนๆโอ้โห
เสือกอร่อย
หอมจัดเลยอ่ะ
อ่ะให้ทุกคนดูนี่
เฮ้ยอันนี้เหมาะด้วย
เนี่ย
สโมก
อันนี้หอมกลิ่นควัน
ปลาลมควัน
โอ้โห ปิดคลิปดีกว่าสำหรับ อี พี นี้ก็เรามาต่างประเทศนะฮะก็
ได้
ยังไงก็คือเอาเอาของทุกอย่างมาลองเล่นกันดูว่า
อันนี้อันนี้
ต้องบอกทุกคนก่อนนะ
ว่า
ว่า
ที่รีวิวกันมาเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย
เออ
มันตกแค่ห้าสิบบาท
ใช่เนี่ย
มันไม่ได้แพงนะ
อันนี้ของเซลล์อันนี้ป้ายเหลือง
เอาของเซลล์
ไปเหลืองไปเหลืองห้าสิบบาท
เนี่ยของเซลล์ เราใช้ชีวิตกันแบบประหยัดอ่ะ
นี่อันนี้คือแบบไม่ไม่เหลืองครับอันนี้คือราคาสดเลย
ใช่ เนี่ยเนี่ย
ราคาราคาสด
สองร้อยสี่สิบแปดเยนอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็ตกราวๆไม่เกินร้อย
อ่ะโอเคถ้าชอบคลิปนี้นะครับคลิปวัดดวงวัดใจก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ด้วยไปละ
เยอะเลยอ่ะ
เจอใหม่ อี พี เจอใหม่ อี พี หน้าลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ